ดีคุณผู้ชมค่ะด้วยนะคะวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Free Fire ตอนที่ เก้าสิบสอง นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวทรงผมใหม่ที่ผม ได้มาจากกิจกรรมนะครับ ดูดิท่านผู้ชมทรงผมเหมือนเลียนแบบเคลลี่เลยเลยเราเนี่ยวันนี้นะครับเราก็จะไปปลอมตัวเป็นเคลลี่นะครับคุณผู้ชมดูดิ ดูดิเขาจะสงสัยว่าเป็นเคลลี่เปล่า ทรงผมเหมือนเคลลี่เป๊ะคุณผู้ชมดูดิ ผมเนี่ยเอาไปใส่กับตัวละครคาเบล่านะไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่โมกับโมโคดิคุณผู้ชม มันจะได้เปล่าใส่กับโมโคเนี่ย อาจจะได้ก็ได้นะ เฮ้ยเหมือนเหมือนจริง เฮ้ยแต่ต้องใส่แว่นตา เขาจะได้ไม่สงสัย มาคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะ ไปเล่นทรงสไตล์กันนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มารีวิวอันนี้อย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาลองฝึกยิงหัวบ้างผมยังยิงหัวไม่ได้เลยคุณผู้ชมมา ต้องฝึกให้ได้คุณผู้ชมวันนี้ ผมต้องทำให้ได้ อ่ะปืนกระบอกแรกที่ผมเนี่ยปืนกระบอกแรกที่ผมจะฝึกเนี่ยนั่นก็คือ Desert Anchor นั่นเองครับ Anchor ดิไม่ใช่ Anchor เอ้ย Anchor นั่นแหละถูกแล้ว ไหนเอ่ย Desert มาแล้ว มา Desert โอเคครับคุณผู้ชม ขอลอง test เสียงปืนแป๊บนึงนะครับ โอเคได้แล้วคุณผู้ชมไป โซนซ้อมรบช่างเหมือนป่าช้าซะเหลือเกิน หลอนนั่นเนี่ย ไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องฝึกใหม่ฝึกงัดหัวนะเฮ้ยลูกซอง เฮ้ย โอ้ใช้เอ็มหนึ่งแปดแปดเจ็ดอย่างโกงเลยอย่างโกงเลย พอใช่ไหมดีอะ ผมขออนุญาตไปเก็บไอซ์สวอลก่อน หัวแตก เฮ้ย เฮ้ย ลูกซองอย่างโกงเลย ถ้าผมมีลูกซองนะผมเนี่ยเอากระสุนลูกซองยัดปากมันไปแล้วแม่ง เกลียดคนพวกนี้จริงๆผมไม่ชอบคนที่แบบอวดนะว่าโอ๊ยตายแล้วหรอในเมื่อตัวเองฝีมือตัวเองกากมากแต่ใช้ปืนที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใช้ปืนเท่ามันเนี่ยนะ ลูกซองอัดหน้าแม่งเลยโคตรเหมือนไส้ ผมต้องงัดหัวให้ได้คุณผู้ชมเฮ้ยลูกซองอ่ะ หน้า เฮ้ย เฮ้ยงัดหัวก็ไม่ขึ้นงัดหัวก็ไม่ขึ้นเมื่อกี้ท่าทางเขาเหมือนจะงัดหัวเลยนะ ว้ายมีคนยิงจ้า ผมจะพยายามอยู่นิ่งๆเอาไว้ เฮ้ย เหมือนคนในโซนเป็นเล็งเป้าหมายมาที่ผมยังไงอย่างนั้นกูมันกูมันกูมันไม่ดียังไงวะทำไมเล็งเป้าหมายมาที่กูหมดเลย คนก็มีตั้งเยอะไปฆ่ากันบ้างเนาะฆ่าแต่กู แตกเลย เฮ้ย อือหือได้ได้ได้เดี๋ยวรอดูเถอะเดี๋ยวรอดูเถอะท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมจะมาล้างแค้นโดยใช้ปืนที่เท่าเทียมกับมัน แต่วันนี้ผมมาฝึกยิงหัวไงผมก็ต้องใช้ปืนที่แบบยิงหัวได้ เลือดเหลือแปดยังไงก็สู้ไม่ได้ ว่าแล้วเชียร์ ผมยิงดีสุดได้แค่ระยะไกลครับ งัดไม่ขึ้น โอ้งัดยาก งัดยากชิบเป่ง เอ้คนข้างหลังมือ แบนเลยว่ารายงานผู้เกียรคนข้างหลังมาทำไมวะ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้เยอะๆผมจะมาล้างแค้นในพวกคนที่ใช้ปืนได้เปรียบแต่ฝีมือกากมากครับ โว้ยหนีแล้วกูไม่อยู่แล้ว ฮะ หุยแบนเลยรายงานพวกเกียร์ครับ คุณผู้ชม เมื่อกี้ผมได้เพื่อนแล้วก็จริงผมเนี่ย พยายามเอามีดเนี่ย ผมเนี่ยพยายามเอามีดเรียกเขาให้มาทางนี้แต่เขาก็ยิงมาแต่ยิงศัตรู แล้วทีแล้วผมพอสะกิดไปนิดนึงมันก็มาทำอะไรกูก็ไม่รู้เกลียดคนใน Free Fire มากคือแบบ เกลียดบางคนนะเกลียดคนที่แบบนิสัยไม่ดีแต่คนดีๆก็ชอบ น่ะ ผมเกลียดประเภทนี้มากที่สุดนะครับ โอ้ย โอ้งัดหัวก็ไม่ขึ้นเว้ย สายเติมซะเปล่างัดหัวไม่ขึ้น โอ้ยไม่รู้แล้ว ผมเกลียดคนประเภทไหนมากที่สุดรู้ไหมครับ เวลาผมย่อเนี่ยเวลาผมย่อเนี่ย เวลาผมย่อเนี่ยเขาก็บางคนเขาก็จะแบบย่อเป็นเพื่อนยอมใจอ่อนนะคะคุณผู้ชม แต่บางคนเนี่ยหิวคิวไง แล้วแบบเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมแบบ ผู้สาวไว้วางใจอย่างเงี้ย โดนลุม ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วกับไอ้คนใน Free Fire ที่แบบ นะ ผมว่าเราเชียร์คุณผู้ชม ต่อไปเราจะงัดหัวได้ปืนอะไรดี งัดหัวได้ปืนห้าร้อยบ้าง เอ้าอัดตัวเฉยเลย โอ้เขาใช้ปืนลูกซองกัน เฮ้ยทำไมมาเล็งเป้าหมายมาที่ผมเลยว่าคนในโซนมีต้องเยอะมึงมาเล็งเป้าหมายที่กู มึงมึงแค้นอะไรกูมาหรือเปล่าวะเหี้ย นั่น ไม่มีสัจจะในหมู่โจรนะครับ สมัยนี้มันสมัยเอิ่ม ศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณผู้ชม นั่นแหละ เราไม่ควรไว้ใจคนอื่นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมันจะไว้ใจกันได้เกือบทุกคนนะ แต่บางคนก็แบบไว้ใจได้นะ แต่คนสมัยนี้ดิ ไม่รู้ใจกันเลย คนสมัยนี้กิเลสอยู่ในใจเยอะมากเลยคุณผู้ชม จริง กิเลสอยู่ในใจเยอะมาก ท่านผู้ชมครับ เวลาเราไปขอเพื่อนใครเนี่ย อย่าไปย่อเขานะครับ เพราะว่าพวกมันไม่มีสัจจะในหมู่โจร เมื่อกี้อัดตัวหรืออัดหัวครับ เมื่อกี้มันอัดตัวผมใช่ไหม ผมไม่ค่อยงัดหัว เอ็ม ห้าร้อยขึ้นไงคุณผู้ชม ผมงัดได้แค่ดีเซิร์ตขึ้น คนพวกนี้มันทำได้แม้กระทั่งผู้หญิงนะครับ คนดีในโลกมันมีอันน้อยนิดนะครับคุณผู้ชมจำเอาไว้ แต่คนที่มีกิเลสอยู่ในใจมันมีอยู่เยอะมาก งั้นผม ไหนๆผมก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำภารกิจเป็นคนดีปรับคนร้ายแม่งเลยมา มาใครที่มีกิเลสอยู่ในใจจงมาหาข้า แป๊บนึงนะข้ายังไม่พร้อมจริงๆข้าต้องรีบไปเปลี่ยนอาวุธก่อนไม่งั้นข้าจะไอ้นี่ นี่แหละ นี่คือความยุติธรรมของจริง ของทุกคน และนี่คือความยุติธรรมที่แท้จริง มา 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 ผมจะมาปราบคนที่มีกิเลสในใจเยอะเป็นดำมืด และหลังก็มาและหน้าก็มาใครจะไปสู้ได้ และหน้าหลังก็มาผมสู้ไม่ได้จริงๆนะครับน้องๆ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆน่าจะสู้ไม่ได้อะผมว่า ผม ผมจึงมาปราบพวกที่มีกิเลสเยอะในใจ เพราะผมเกลียดคนประเภทนั้นมากที่สุด ผม จับ และผมก็เลือดน้อยกว่ามัน ผมไม่สามารถสู้มันได้ เพราะเลือดน้อยกว่ามันนั่นเอง พวกมันมีกันสามคน พวกมันมารุมผม โดยไม่ใช่ ลูกผู้ชาย พวกมันมารุมผมไม่ใช่ลูกผู้ชายของจริง ใช่ พวกมันเป็นลูกกระเทย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งจริง ไม่ใช่อ่อนแอแล้วไปขอคนอื่นให้มาช่วยอย่างนี้อีกลุมคนอื่น มา มา ถ้าความยุติธรรมในเกม Free Fire ไม่มี ผมก็จะฆ่าพวกมันให้หมด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะฆ่าพวกมันขอเอาตัวตัวเองให้รอดก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ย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 ติดกำแพงอ่ะ ใช่แล้ว ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง จี เอ็ม ไม่ยอมแก้อะไรเลยโอ้ ไม่ไหวเลยคุณผู้ชม จี เอ็ม ไม่แก้อะไรไม่ไหวเลย มุมกล้องอะผมเกลียดมุมกล้อง Free Fire มากคือแบบ โคตรเกลียดอะเกลียดมุมกล้อง Free Fire มากที่สุดในจักรวาลเนี้ย ใช่ ผมจะต้องไปจับผู้ร้ายแถวชุมโจร และผมมีฝีมือมาก ทางรัฐบาลจึงให้ผมมาช่วยงานเขา และเขาก็ใช้โปรฆ่าผม โดยการโปรยิงทะลุ ผมมีฝีมือจำนวนมาก และขอให้ท่านผู้ชมช่วย คนดีต้องมีอยู่ในสังคม คนดีต้องไม่ พวกมันใช้โปรยิงทะลุ ทุกคนเห็นไหม ว่าเมื่อกี้มันยิงหัวผมทุกเม็ดเลย ผมเกลียดโปรในประเภทที่เก้าล้าน คนที่ใช้โปรนั้นคือคนที่กากแท้จริง ไม่ใช่ใช้โปรแกรมทำมาเล่น เนี่ยผมน้ำตาไหลจริงๆนะคุณผู้ชม เนี่ย ถ้าเกิดเกิดว่าผมเปิดกล้อง คุณผู้ชมก็จะเห็นเองว่าผมน้ำตาไหลจริงๆ ผมเกลียดคนประเภทนี้มาก ผมต้องคืนความยุติธรรมให้กับทุกคน ผม คนดีต้องมีอยู่ในสังคมคุณผู้ชม มา ดีเด็ดคนดีต้องมีอยู่ในสังคม คนชั่วต้องออกไปจากแผ่นดิน มันไม่ตาย หัวมันไม่มีหมวกสองไม่มีอะไรเลย แต่มันไม่ตาย ผมเกลียดคนประเภทนี้ มากที่สุด แล้วมันก็ใช้ยาด้วย ไอคนนี้ มันคือคนที่ใช้โปรอีกประเภทหนึ่ง ที่โปรยิงทำให้ศัตรูยิงไม่พ้นนะคะคุณผู้ชมท่านผู้ชมก็คิดอย่างที่สองเลย ผมเกลียดใครมาก ผมเกลียดอะไรมากที่สุดมา เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถาม เกลียดอะไรในเกม Free Fire มากที่สุดใช่ปะ ผมเกลียดคนที่เต้นโป๊มากที่สุด คนร้ายมาเต้นท่าเยอะๆผม ผมไม่ปล่อยเอาไว้แน่ ผมจะคืนความยุติธรรมให้กับสังคมให้ได้ ผมพูดแล้วผมก็ซึ้งไปเนี่ย เนี่ยผมน้ำตาจริงนะคุณผู้ชม เป็นอะไรก็ไม่รู้น้ำตาไหลคือแบบ มันซึ้งอ่ะพูดยังไงมันก็ซึ้งอยู่ดีอ่ะ ในเมื่อกฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้ ประชาชนอย่างเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ เฮ้ย ผมเลือดน้อยกว่ามัน ผมแบนเลยครับ อย่างที่อย่างต่อไปเลยผมเกลียดคนที่ซ้ำศพคนครับ เกลียดที่สุดในจักรวาลนี้เลยครับ วี เอ็ก คุณผู้ชมผมตลกมาก มาคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดตามไปช่องของเรา channel เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย See you again บ๊ายบาย อ้าวก็ปิดคลิปยังไงตอนนี้ โอ้ยหน้าจอค้างอีกแล้ว บ๊ายบายครับ